สวัสดีครับผม เซลล์วีรภาพนะครับจากอีซูซุนครหลวงนะครับที่นี่คือสาขานวนครนะครับวันนี้ผมจะ นำรถ ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามา เจอกันว่าลูกค้า รอรับแล้วมีรอยยิ้มเป็นยังไงนะครับพูดแล้วไป